อ่าสวัสดีครับผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้มันก็จะมีซีดี แต่ไม่ได้จำหน่ายนะครับ เกี่ยวกับพวกเหรียญ หรือการฉีกหนังสือพิมพ์เห็นไหมครับ เอาหนังสือพิมพ์มาฉีกพอฉีกแล้วมันก็ไม่ขาดอันนี้ผมตัวครูเองสะสมไม่เยอะนะครับพวกซีดีอะไรต่างๆนี่สะสมไม่เยอะ แล้วก็ขอฝากเลยว่า เราศึกษาศึกษาแต่พวกนี้แพงมากนะครับตลับหนึ่งนี่ ก็เป็นพันนะหลายพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันหลาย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 อย่างนะครับ บางทีก๊อปบางทีเขาบอกซีดีจริงแต่ผมดูแล้วไม่น่าจะจริงดูดูแล้วไม่น่าจะจริงเท่าไหร่ เป็นลักษณะซีดีที่ ก๊อปซะมากกว่านะครับ แต่ตัวครูเองก็มีซีดีเยอะครับมีซีดีเยอะนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรอยากอะไรเนี่ยอยากทราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เธอไม่ต้องซื้อหรอก โทรมาถามครับ โทรมาถาม นะฮะ แล้ว เล่นเกมน้อยลงนะครับ จะชื่นใจที่สุดเลยไม่ได้ชื่นใจเฉพาะตัวครูเองเลยพ่อแม่ก็จะชื่นใจด้วยแล้วมาหัดเล่นมายากลนะครับแล้วก็เรียนหนังสือให้เก่งๆนะครับเพื่อที่อนาคต จะได้เป็นพลังของประเทศชาตินะครับ อยากรู้อะไรอยากทราบอะไรโทรหาอาจารย์ศักดิ์ครับตลาดนัดจตุจักรครับหรือมาหาครูที่ตลาดนัดจตุจักรเลยตัวจริงเสียงจริง ข้างธนาคารกรุงเทพนะครับเวทีการแสดงนะครับสวนหย่อมตรงนั้นนะครับเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณสิบโมง สิบโมงถึง สี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นสี่โมงครึ่งนะครับอย่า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 มาเลทกว่านะครับเพราะช่วงนี้กลับเร็วกลับเร็วนะครับ เชิญครับตลาดนัดจตุจักรซึ่งเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับขอบคุณครับ